เอาเส้นหมี่ลงไปทอดเลยนะ ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะ วันนี้จะมาทำ เส้นหมี่กรอบผัดซีอิ๊วนะ ก็วันนี้ใช้เส้นหมี่เหลืองนะ อันนี้เราเอาไปทอดแล้วเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีคะน้า ล้างแล้วหั่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ จะใช้เป็นโบโลน่าแทนนะ ถ้าใครมีหมูไก่ ก็ใช้ได้นะ แต่วันนี้เราจะใช้โบโลน่าแทนนะ แล้วก็มีไข่ไก่นะ แล้วก็มี กระเทียมนะ นี่คือวัตถุดิบหลักๆนะ เดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยนะ ก็ใส่น้ำมัน อันนี้ใช้น้ำมันหมูนะ ใส่นิดเดียวนะ ก็ใส่กระเทียมเลยนะ ใส่ไข่ไก่เลยนะ ก็ยีไข่เลยนะ ก็ ใส่ โบโลน่าลงไปเลยนะ ใส่คะน้าลงไปก่อนเลยนะ ใส่เส้นหมี่ของเราลงไปเลยนะ ปรุงรสนะ ใส่ น้ำตาลนะ ใส่ซีอิ๊วหวานนะ ใส่ซอสปรุงรสนะ ไฟแรงได้เลยนะ ผัดเร็วๆเลยนะ ก็แค่นี้เลยนะ เสร็จแล้วนะ กับ เมนูง่ายๆวันนี้นะ ผัดซีอิ๊ว เส้นหมี่กรอบ หรือว่าเส้นหมี่กรอบผัดซีอิ๊วนะ ลองเอาไปทำทานกันดูนะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย